โอ้ยเฒ่าเอ้ย
เป็นหยัง
ข่อยไปเห็นเมียหมู่ข่อยเนาะ
เป็นหยังเมียหมู่เจ้าเป็นหยัง
เขาเก่งเก่งยังวะ ขยันหาเงินหาทอง ฮู้จักเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปขายรู้จักทำมาหากินเก่งเก่งยังวะข่อยละงึดหลายงึดเมียเขาเจ้าโอ้ยแต่มันขยันหาเงินหาทองขยันเก็บขยันนั่นโอ้เขาทั้งผัวทั้งเมียเลยว่ะเมียเขานี่เก่งคักนะเป็นผู้นำผัวได้พุ่นเด้เนี่ยเนาะ
ป๊าด
เก่งคัก
ว่าสั่นสติ
เออข่อยสะออนหลายวะ
ป๊าดเมียหมู่เจ้าหั่นน่ะ
เออเมียหมู่ข่อยนี่
โอ้ยข่อยสมัยอยากฮู้จักเมียหมู่เจ้าแต่ได้เก่งคักปานนั้นซั่นติเดียวนี่
เก่งเขาขยันฮู้จักเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปขายจิกจิกจอกจอกแต่ว่าเขาก็เก็บเงินได้โอ้
ติ
เก่งคัก
ป๊าดพ่อใหญ่
โอ้จนว่าผัวอยู่ผัวฟังคำเมียเลยเนาะก็เพราะว่าเมียเขาสิเป็นผู้แจกแจง
โอ้คันผู้ใดเก่งนี่ผัวสิฟังคำเมียเลยแม่นบ่คันเมียเก่งนี่
ทุกอย่างเขาเก่ง เออ เออก็นั่นแหละ
ป๊าดพ่อใหญ่ เจ้าว่าเขาเก่งข่อยว่าข่อยนี่เก่งกว่าเขาอีกพ่อใหญ่
อืม เอาเจ้าเก่งอยู่ติ
ว้ายเบิดเท่านั้นความเก่งของข่อยนะพ่อใหญ่ ข่อยสิเว้าให้ฟังเจ้าควรฟังความข่อยได้พ่อใหญ่เพราะว่าข่อยเก่งได้พ่อใหญ่
ติ เจ้าเก่งหยัง
ว้ายใส่เงินก็เก่งข่อยนี่นะเออเที่ยวก็เก่ง
เอ้ย เอ้ย
ด่าผัวก็เก่ง
เอ้ย
ด่าลูกก็เก่งเก่งไปเบิดข่อยนี่นะสิบอกให้
โอ้ เดี๋ยวลืมอีกข้อหนึ่งจมกับเจง
เออตัวนี้ <laughs> จ้มก็เก่งเก่งอีหลีข่อยนี่เก่งคักเก่งแน่
โอ โอ้ยเก่ง
ข้อที่สำคัญความเก่งของข่อยยังมีอีกเด้
เก่งอะไรอีก ยังมีอีก
เว้าพื้นคนก็เก่งโอ้
โอ้
ยตัวนี้ล่ะมันสุดยอดเลยความเก่งของข่อยน่ะพ่อใหญ่ข่อยเก่งคักพ่อใหญ่เจ้าเจ้าควรย้านข่อยใดเจ้าควรฟังความข่อย
โอ้ โอ้ย อัน โอ้ยโอ้ยเศร้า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 ขันเก่งแบบนี้เศร้าเศร้าเศร้า
เอ้า
เก่งในทาง
เก่งแบบใดแล้ว มันก็ต้องเก่งแบบนี้
เก่งในทางที่สร้างสรรค์เก่งในทางที่เจริญรุ่งเรืองมาเก่ง ในทางแบบนี้โอ้ยข่อยบ่สวรรค์เว้ยเก่งแบบนี้
เอ้า จะบ่สะอ่อนติ
บ่บ่บ่เก่งจังได๋สิมาเก่งแบบนี้
เอา เอามันก็ถนัดคนละแบบเนาะคนเฮาเนาะข่อยก็เก่งมาทางนี้เขาก็เก่ง้ไปทางนั้นมันก็คนละแบบแต่ข่อยว่าข่อยสำคัญที่สุดได้ถนัดแท้งได้ทางนี้ทางที่ด่าผัวทางที่ใส่เงินเก่งนี่ทางที่เสื่อเงินผัวนี่ทางที่จมให้ผัวนี่โอ้
โอ ย โอ้ย อ่าทางนี้เก่งเก่งได้อยู่แต่ว่าสิบ่มีคนสรรเสริญเยินยอเจ้า
ย เอาบ่มีก็ตามแล้ว ว่าแต่ข่อยเก่งกับพ่อเนาะ
เออ ผัวผัวฟังก็ฟังอยู่แต่ฟังแบบ แบบว่าบ่ศรัทธานะ
โอ้ว่าซั่นซะบ่
คือคือแบบฟังแบบ รำคาญแล้วเขาก็หนีนะ
อืมข่อยว่าอยู่ซุมื้อนี้เจ้าคือย่างหนี
เผลอๆ
โอ้เจ้ารำคาญข่อยบ่สุ
เอ อคันแบบ นี่ล่ะเก่งในทางเสีย
ข่อยสิเฮ็ดจั่งใดน้อ
ดีบ่ดีพุ่นน่ะเขาหาผู้ใหม่พร้อม
เอ้าว่าซั่นซะติ
เออคันบ่แม่นข่อยนี่
โอ้ย
หาผู้ใหม่แล้ว
โอ้ย แสดงว่าเจ้าอยากให้ข่อยคือเขา มันบ่คือแหล้วเนาะ
เอา
จะมาสร้างว่า แต่มันสิคือกันได้จั่งใด
แม่น
ไปเอาเมียใหม่โลด คันอยากให้ข่อยคือเขา ไปหาเอาใหม่โลด
แม่นบ่คือก็
อืม
คิดใหม่ทำใหม่จั่งซี้นะ
คิดใหม่ทำใหม่
เออ
โอ้ย นิสัยคือเก่า มันคือเก่าหั่นล่ะ อย่ามาเว้าเถาะ บ่ บ่ ข่อยว่าข่อยเก่งแล้ว ข่อยโอเคแล้ว ข่อยเพอร์เฟกต์แล้ว
คันซั่นจะบ่ว่านิสัยดอก คันว่าซั่น
อิหยัง
คันมันแก้บ่ได้ เขาเอิ้นว่าสันดาน สันดาน
สันดานเลยติ
เออ คันแก้บ่ได้ สันดาน
โอ้ย จะแม่นเนาะเจ้านี่ หาเว้าไว้แต่ข่อย